สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
Hello Hello Hi Hi ค่ะ ข้าวเช้าค่ะ เต้าหู้ยี้พะนะ <laughs> ผักกาดดอง <laughs> ไก่แล้วก็ตับย่างค่ะ แล้วก็อะไร ผัดเห็ดจ้า ยามมื้อเช้าง่ายๆค่ะ กับเด็กค่ะ เด็กป่วยเด็กไอ เด็กอีกคนนึงก็ไม่สบายจ้ะ ส่วนของคุณแม่คือข้าวต้มไข่ค่ะ ข้าวต้มใส่ไข่ มา ช่วงนี้ฝนตกค่ะถนอมสุขภาพนะคะ กินอิหยังที่มันแบบเบาๆแน่เนาะ ก่อนที่สิไปเป็นเป็นแบบอาหารหนักๆสินะ
<laughs>
ก่อนที่สิเป็นแนวแซ่บๆนะคะเนาะ มันก็น่าจะเป็นขาดเคิง <laughs> อ่ะโอเคค่ะ กินค่ะ ลุยค่ะ
ไก่ช่ำ
อืมเวลาอยู่ไกลโพดบ่ เวลาลองเต้าหู้ยี้บ่
ๆไม่เอา
เต้าหู้ยี้ <laughs> ลูกบ่กล้ากิน ลูกไม่กล้ากินนะจ๊ะ
หนูยังไม่เปิดใจนะคะ
<laughs> มันแซ่บแต่มันนัว
แต่ว่าหอมนะคะ
มันเป็นถั่วเนาะ ถั่วหมักอะค่ะ ถั่วหมัก ผักกาดดอง ผักกาดดอง ผักกาดกระป๋อง สิ่งแวดล้อม <laughs>
ยามเช้า
ยามมื้อเช้าเนาะค่ะ รถขายกับข้าว รถขนดินขนปูน รถแทรกเตอร์ แล่นกายค่ะ ครัวอยู่หน้าบ้าน อืมเห็นบ่ <laughs> เป็นรถพุ่มพวง เดี๋ยวมื้อใดสิพาไปเบิ่งรถพุ่มพวงบ้านข้อยเด้อค่ะ เห็ด
อร่อยมาก
เห็ดชิเมจิจ้ะ
แต่หนูชอบไก่มากค่ะ
ผัดใส่ไข่แบบมันหยัง
ไก่
ไก่ย่างค่ะย่างแบบแห้งๆเลยนะคะ <laughs> แห้งแล้วแห้งอีกเบาๆท้องจ้ะบ่มีแนวเผ็ดเลย
เต้าหู้ยี้ไม่เผ็ดเหรอคะ
เต้าหู้ยี้ไม่เผ็ดค่ะ <coughs> แดงซื่อๆลูกคิดว่าเผ็ดบ่เผ็ดจ้ะ
มันแดงจากหยังแม่
แดงจากเขาผสมสีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม
ที่เขาจะเอามาให้น้ำจิ้มสุกี้นะ น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้สินะคะแต่เขาเอามากินเลยเคี่ยวลงไปในข้าวต้มข้าวสวยรสชาติก็จะเข้มๆค่ะ เค็มๆมันๆนะคะ รสชาติเค็มๆมันๆเป็นเห็ดจากถั่วเนาะใช่ปะ
อร่อยค่ะ
ผักกาดดองมัดกินไก่ เป็นตับไก่ค่ะ แซ่บค่ะ ตับไก่แห้งๆ
อืม แม่ฟินไหมคะ
แซ่บ <laughs> เบิดเลยเช้านี้ ไปค่ะ หลายเวียกรออยู่จ้ะมื้อนี้
อืม
โอเคเนาะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ลูกไหวแล้ว <laughs> แม่ไหวตาม
อืมบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวพามากินแนวแซ่บๆแล้วค่ะ มื้อนี้อาจจะยังบ่ทันได้แซ่บปานใด เดี๋ยว
อืม
คาบหน้าจ้ะ คาบหน้าแซ่บแน่นอน <laughs> อ่ะ กินต่อลูก